สวัสดีครับพี่กบปอนะในช่วงปอ cheermoon วันนี้เราอยู่ในช่วง Moon Art เป็นช่วงที่ห่างหายไปนานมาก ก็คือมีแค่ EP เดียวแล้วก็ไม่ทำเลย <laughs> วันนี้เราอยู่ช่วง Moon Art นะครับ และ Moon Art ของเราวันนี้นะครับ เราจะมาทำอะไรกันเอ่ย ให้เดาสิติ๊กตอกติ๊กตอกช่วงนี้มาเป็นเทศกาลอะไรนะเดือนตุลาคม ถูกต้องครับทุกคนทุกคนที่ถูกนะครับ มันอยู่ในช่วงเทศกาลฮาโลวีนใช่ไหมครับวันที่ 31 ตุลาเป็นวันฮาโลวีน เราก็เลยจะมาแต่ง makeup เป็นฮาโลวีนกัน มาแต่ง makeup เป็นฮาโลวีนกันนะครับ ก็คือจะไม่มีไอเดียเลย ว่าแบบจะแต่งเป็นอะไรเราไม่มีไอเดียเลยเดี๋ยวจะหาก่อนว่าเฮ้ยวันฮาโลวีนเขาแต่งเป็นยังไงกันบ้างนะ แต่ที่คิดไว้คือจะไม่แต่งเยอะเพราะว่าเป็นคนแต่งหน้าไม่เป็นอย่างที่ทุกคนรู้แล้วผมเป็นคนแต่งหน้าไม่เป็น ดูได้จากที่แบบแต่งของส่งครูไปได้เลยนะครับ ที่แต่งเป็นสุคุนะไอดอลเนาะก็เห็นได้เลยว่าไม่มี skill การแต่งหน้าเลย <laughs> วันนี้เราก็จะมาลองดูซิว่าเราจะแต่ง makeup เป็นวันฮาโลวีนเนี่ยรอดหรือเปล่าผ่านหรือเปล่าน่ากลัวหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลกันเลยครับไปได้แล้วครับทุกคนแต่เมื่อกี้เราลองไปหาดูนะครับว่าเราพอจะแต่งเป็นแบบไหนได้บ้าง ก็ผลสรุปออกมาก็คือ เราจะแต่งเป็น coco นะครับ coco คืออะไร coco คือโครงกระดูกที่แบบเป็นหน้าขาว แล้วก็มีตาอะไร แต่เราจะไม่แต่งทั้งหน้าถ้าแต่งทั้งหน้าเราคิดว่าเราไม่น่าจะไหวไม่ถึงไหวไม่ถึง ไม่น่าจะล้างออกไหว <laughs> เราเลยจะแต่งเป็นแค่ coco ครึ่งหน้าพอ แบบเป็นโครงกระดูกครึ่งหน้าแล้วก็มาตรงหน้าผากอีกทีนึงชึบมาอย่างนี้เอ้ยน่าจะรอดอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำเลย เดี๋ยว ตอนนี้เราจะมา เริ่มกันเลยนะครับไม่ล่างไม่อะไรละคือด้นสดเลยละกัน นะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็จะมาเริ่มในการลงสีขาวก่อน ก็ใช้ template นะ ในการลงขาว เอาไปเลย เดี๋ยวให้แลบเอานะครับมันจะได้ไวๆเนาะ ตอนนี้แผนเปลี่ยนนะครับทุกคน ตอนแรกก็จะเอาแค่ครึ่งหน้าใช่ปะตอนนี้คือต้องไปแบบทั้งหน้าละ เพราะว่าพอตอนไปได้ครึ่งหน้า เราลืมไปว่าเราอ่ะจะเอาแค่ครึ่งหน้าเพราะเราเผลอแบบปาดสีขาวไปตรงตาแล้วแกเพิ่งนึกได้ว่าจะเอาแค่ครึ่งหน้า ก็เลยต้องเปลี่ยนไปแบบ coco ทั้งหน้าเลยแล้วกันนะฮะโอเค เปลี่ยนไปลงทั้งหน้าเนาะ โอเค ไป ตอนนี้ก็ได้ เต็มตามที่ต้องการแล้วเดี๋ยว ตรงนี้เราเว้นไว้เป็นช่องว่างไว้เนาะแบบให้แบบยังมีความเป็นหนังเป็นมนุษย์อยู่ แล้วเราเคินก็เราลืมไปว่ามัน ว่านมันก็ติดเราเอาอุปกรณ์กัน ชัว ของใกล้ตัวคาดผมกัน ผมจะได้ไม่ มากำแพงเรานะฮะมา ต่อกัน ทุกคน แล้วบางตอนนี้เราพูดเกี่ยวกับวันฮาโลวีนให้ฟังเนาะ ไฟดับมาเมื่อกี้ไฟกระตุกทุกคน เดี๋ยวปอจะมาเกริ่นๆประวัติวันฮาโลวีนให้ฟังคร่าวๆนะครับวันที่31ชาวเซลเชื่อกันว่าเป็นวันที่มิติคนตายกับมิติคนเป็นเชื่อมโยงหากันและวิญญาณคนผู้เสียชีวิตในปีที่ผ่านมาจะเที่ยวหาร่างสิงสู่เพื่อที่จะได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเดือดร้อนคนเป็นที่ต้องหาทุกวิถีทางครับเพื่อไม่ให้วิญญาณร้ายเข้าสิงตนชาวเซลจึงปิดไฟทุกดวงในบ้านเป็นที่พึ่งปรารถนาของบรรดาผีร้ายและยังพยายามแต่งกายแปลกประหลาดปลอมตัวเป็นผีร้ายแบบแต่งหน้าทำตัวเสียงดังเพื่อให้ผีตัวจริงตกใจกลัวแล้วหนีหายสาบสูญไปนั่นเองครับมันเลยเป็นที่มาของ วันฮาโลวีนที่เขาต้องแต่งหน้าแต่งตัวกันนั่นเองครับซึ่งชาวเซลเนี่ยคือเป็นชาวพื้นเมืองของไอซ์แลนด์นั่นเองครับ ตอนนี้ก็หน้าเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาเกลี่ยหน้ากันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเกลี่ยหน้ากันนะครับ เครื่องเราหาฟองน้ำไม่เจอว่ามันอยู่ตรงไหนเราก็เลยใช้ผ้าเช็ดหน้าแล้วกันนะครับในการเกลี่ยเนาะน่าจะได้เหมือนกัน เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรมันใช้แทนได้บ้าง ถ้าใครรู้ก็ เม้นบอกเลยนะครับ ไปต่อ เฮ้ยมัน work ทุกคน ทุกคนครับใช้ผ้าเช็ดหน้ามัน work เกลี่ยได้ เฮ้ย ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับทุกคนสีขาวของเรานี่ลองสีขาวเรียบร้อยแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะลงในส่วนของ รายละเอียดของตรงคิ้วตรงอะไรที่มันเป็นสีดำนะครับส่วน ของจมูก ขอบตาอย่างเงี้ยวงตา กันต่อนะครับ ไปกันทุกคน ตอนนี้ก็ตากับจมูกเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ตากับจมูกเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็น ส่วนของอะไรอะ ของคิ้วด้านนี้ของคิ้วด้านนี้ วาดคิ้วด้านนี้ก่อน อุ้ยคิ้วยาวไป คิ้วยาวมากเลย เดี๋ยวมาเป็นผิวผี coco ที่คิ้วยาวที่สุดแล้วเนี่ย เป็นผิวโครงกระดูกที่คิ้วยาวที่สุดในโลกนะครับ คิ้วยาวกว่านี้ก็คือ จะเป็น ได้ไหมครับ ได้ไหมครับทุกคน ก็ว่าได้นะฮะ ได้อยู่ได้อยู่ ไปต่อกัน ได้อยู่นี่ดอกรำ ดอกกำแล้ว นี่ ร้อยนี่ ต่อไปเป็นส่วนของการ paint ช่วงแบบเป็นรอยโครงกระดูกระหว่างปากนะฮะทุกคน ไปเริ่มกันเลยฮะ โอโปโอโป โอปโอปอว่า โอปอว่าส่วนตรงนี้มันน่าจะยากที่สุดละในการ paint ก็คือส่วนของแบบ วาดช่วงปากเพราะว่า โครงกระดูกช่วงปากมันคือเป็นอะไรที่สำคัญมากจริงๆครับสำคัญที่สุดเลยแหละ ว่าสมมติถ้าแบบมีตาโบๆแค่นี้เขาคิดว่าเป็นหมีแพนด้าถ้าเราไม่มีปากที่มีความเป็นกระดูกใช่ไหม เอ้ย มาวาดกัน โครงกระดูกขึ้นมาแล้วทุกคน ไหวโครงกระดูกแล้วโครงกระดูกแล้ว เห็นนะก็ลบโน้นลบนี่ลงไป เสร็จแล้วนะครับทุกคนนี่เรียบร้อยในส่วนของสีดำส่วนของ กระพุ้งแก้ม แล้วก็ส่วนของฟันของปากของตาของสีดำเสร็จแล้วต่อไปจะเป็นส่วนของคอแล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆจุดสีดงสีแดงจุดสีต่างๆที่นอกเหนือจากสีขาวกับสีดำนะฮะ ทุกคนความสำเร็จเราใกล้มาถึงแล้วเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วครับ สู้ต่อลุย เลือดแต่มองไปมาเหมือนต้นไม้เนาะ <laughs> เราก็มองให้มันเป็นเส้นเลือดแล้วกันนะฮะ <laughs> ต่อไปเราจะมา เป็นจุดที่แบบเป็นจุดๆหรือว่าเป็นลวดลายที่มีความเป็นโครงกระดูก coco มากขึ้นนะครับ ลุยกันเลยทุกคน let's go ตอนนี้เราก็วาดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราวาดในส่วนของตรง นี่ตรงตาแล้วก็ตรงคางนะครับส่วนตรงแก้มเนี่ยเราจะไม่วาดอะไรเยอะนะครับจะแค่จุดๆๆเป็น 2-3 จุดก็พอนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บรายละเอียดกันทุกคน ไป เอ้ย ต่อไปใช้เป็นสีอะไรดีทุกคนใช้สีอะไรดี หรือว่ามันเยอะไปทุกคนว่าเยอะไปปะเราว่าเนี่ยเติมตรงนี้เราก็จะเป็น coco เพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเราคือเป็นผี coco แล้วผี coco คือเป็นผีโครงกระดูกบรรพบุรุษที่ มันในการ์ตูนอ่ะลายมันเยอะมาก ลายแบบลายหัวกะโหลกแบบมันลายเยอะมากเราจะต้องใส่พวกลายให้มันครบนะฮะ ต่อไปเป็นสีม่วงแล้วกันสีม่วง แต้มช่วงตรงนี้